ระบบคอมมิวนิสต์ห่วยแตกระบบคอมมิวนิสต์ไม่ดี คือต้องพูดอย่างนี้มากกว่านะครับทุกท่าน ถ้าเรามาดูจริงๆแล้วเนี่ยครับระบบอะครับมันไม่ไม่เกี่ยวกับระบบเลยนะ ถ้าตรงกันข้ามนะครับ ถ้าไม่ใช่ระบบทุนนิยมเป็นผู้ชนะเนี่ยครับระบบของคอมมิวนิสต์เนี่ยครับก็ต้องขึ้นมาแทนที่อยู่ดีนะครับ เพราะว่าหัวใจสำคัญของคอมมิวนิสต์เนี่ยครับก็คือความเท่าเทียมนั่นแหละครับทุกท่าน ถ้าเรามาดูจีนปัจจุบันเนี่ยครับก็คือการกระจายรายได้ที่เราเห็นได้ชัดเจนนะครับ คือเอาเงินคนรวยเนี่ยครับมาช่วยคนจนครับแล้วก็พาขึ้นไปเป็นชนชั้นกลางครับเห็นไหมครับเนี่ยคือการเกื้อหนุนกันครับ ซึ่งมันต่างกับระบบทุนนิยมมากเลยครับทุนนิยมเนี่ยครับและด้านบนเนี่ยครับก็รวยเอารวยเอาครับชนชั้นกลางก็ยิ่งน้อยลงน้อยลงครับส่วนชนชั้นล่างเนี่ยครับก็จะยิ่งมากขึ้นมากขึ้นนี่คือระบบของทุนนิยมครับฉะนั้น keyword สำคัญครับมันไม่ได้สำคัญตรงที่ระบบครับแต่มันสำคัญตรงที่ว่าใครเป็นผู้ชนะเขียนประวัติศาสตร์นั่นแหละครับนี่คือความเชื่อที่ถูกฝังมาในสมองคนไทยเกือบทุกคนเลยนะครับ ระบบทุนนิยมเนี่ยครับมันจะมารูปแบบในสวัสดิการที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับคือสวัสดิการเนี่ยครับมันก็ช่วยเราเยอะมากนะ